รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับ ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับที่ 23 นะครับ สิงหาคม 2564 นะครับวันนี้อาเหมาก็คัดบอลมาให้นะครับ 2 คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ระหว่างนะครับเวสต์แฮมกับเลสเตอร์นะครับ เตะเวลานะครับตี 2ตรงนะครับ คู่ที่2นะครับเป็นบอลลาลิกาสเปนนะครับ ระหว่างนะครับเกตาเฟ่นะครับกับเซบีย่านะครับ เตะเวลา <coughs> ตี 1ตรงนะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับนะ ก็เสียใจกับแฟนผีกันด้วยนะครับนะ คู่แรกนะครับมาเหมาให้เชียร์ไปที่นะครับแมนยูนะครับนะ ทำได้เพียงนะครับเสมอ 1-1 ครับก็เรียบร้อยครับนะ ก็โดนกันไปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะ แมนยูก็โดนนำก่อนนะครับนะครับ แล้วก็มาตีเสมอ 1-1 ก็จบนะครับที่สกอร์ 1-1 นะครับ คู่ที่2นะครับนะให้เชียร์ไปที่เชลซีนะครับ เรียบร้อยครับ 2-0 นะครับเชลซีนะครับ ก็กินเต็มกันไปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะครับโดนตัวหนึ่งนะครับ ก็บวกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนนะครับในกลุ่มนะครับนะ VIP ของอาเหมานะครับ บอกตรงๆครับเมื่อคืนนะครับ ก็รับทรัพย์กันไปนะครับ แต่อาเหมาจะไม่โชว์บิลนะครับนะ ใครอยากดูนะครับนะ ไปดูในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นครับสเต็ปเสียดายจริงๆครับสเต็ป 4นะครับ ตัวเดียวอีกแล้วนะครับ ที่เหลือนะครับนะ เข้าเต็ม3นะครับนะ โอ้โหเสียตัวครับเสียดายจริงนะครับนะสำหรับสเต็ป4นะครับ อ่ะมาครับ วันนี้นะครับนะมีนะครับบอลพรีเมียร์ลีกอยู่1คู่นะครับนะ อ่ะมาดูสถิตินะครับ5นัดหลังสุดนะครับที่เจอกันนะครับนางเวสต์แฮมนะครับเล่นในบ้านนะครับชนะนะครับ ชนะไปนะครับ 3-2 นะครับนะนัดที่2ไปเยือนชนะ 3-0 นะครับนัดที่3นะครับไปเยือนแพ้ 4-1 นะครับนัดที่4นะครับ เล่นในบ้านแพ้ 2-1 นัดที่5นะครับเล่นในบ้านเสมอครับ 2-2 นะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเวสต์แฮมนะครับ นัดแรกนะครับไปเยือนนะครับชนะ 4-2 นะครับนัดที่2ครับเล่นในบ้านชนะ 2-0 นะครับ นัดที่3นัดที่4นัดที่5นะครับนะ3นัดหลังสุดนะครับชนะรวดนะครับนะ5นัดต้องบอกตรงๆครับสำหรับเวสต์แฮมนะ ไม่มีแพ้ไม่มีเสมอนะครับ ชนะหมดนะครับทั้ง5นัดเลยนะครับ มาดูครับ5นัดนะครับ ล่าสุดนะครับเกมเหย้านะครับนัดแรกนะครับชนะ 2-0 นัด2ชนะ 3-0 นัด3แพ้ 1-0 นัด4นะครับแพ้ 1-0 นัด5นะครับชนะ 3-2 นะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดของเลสเตอร์นะครับเลสเตอร์นะครับเล่นในบ้านชนะไปครับ 1-0 นะครับนัดที่2นะครับ เลสเตอร์ชนะนะครับ 1-0 นะครับนัดที่3นะครับ เล่นในบ้านนะครับชนะไปครับ 3-2 นะครับนะ นัดที่4นะครับเลสเตอร์ไปเยือนเสมอ 3-3 นะครับนัดที่5นะครับไปเยือนแพ้ 1-0 นะครับ ดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ นัดแรกนะครับ เสมอ 3-3 นัด2แพ้ 1-0 นัด3เสมอ 0-0 นัด4นะครับ <coughs> แพ้ 2-1 นะครับนัดที่5นะครับ ชนะ 2-1 นะครับ อ่ะนะครับมาดู5นัดหลังสุดนะครับ มาดูนะครับโอเวอร์นะครับโอเวอร์เป็นยังไงนะครับ นะ นี่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับนะ เต็มเวลานะครับนะ เต็มเวลาก็นะครับ ไม่ค่อยโอเวอร์นะครับเห็นไหมครับ นะครับ นะในราคา2ลูกครึ่งนะครับนะถึง2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับนะครับส่วนใหญ่นะครับ เลสเตอร์นะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งครับนะผิดแล้วนะครับนี่ข้างบนนะครับโอ้โหนะครับ <coughs> นี่นะครับ นะ ดูครับ ส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมครับ เวสต์แฮมกับเลสเตอร์ที่เจอกันนะครับเนี่ยนะครับ นะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ 2-0 2-0 2-0 แล้วก็ 1-1 1-0 นะครับนะ ไม่เกิน3ลูกสักทีนะครับนะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่นะครับ <coughs> นะครับ นะครับแต่นะครับแหมครึ่งแรกดีนะครับดีนะอ่ะไม่เป็นไรครับในราคาเวอร์นะครับช่างมันนะครับ อ่ะมาดูตารางคะแนนกันสักหน่อยนะครับ ตารางคะแนนนะครับเวสต์แฮมนะครับอยู่อันดับ9นะครับ นะโอ้โห แป๊บหนึ่งครับทุกท่านแป๊บหนึ่ง นะครับ อยู่อันดับ9นะครับนะ แข่งไป1นะครับชนะ1เก็บ3แต้มไปครับส่วนนะครับเลสเตอร์อยู่อันดับ11นะครับ แข่ง1นัดเท่ากันนะครับชนะ1เหมือนกันนะครับเก็บ3แต้มไปนะครับนะ วันนี้ก็เป็นนัดที่2ของทั้งคู่นะครับ อ่ะมาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกนะครับเปิดมานะครับที่ราคาปอนะครับนะน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.86 ครับส่วนทีมเยือนอยู่ที่ 1.04 นะครับ rate ที่2นะครับราคาไหลลงครับอยู่ที่ราคาเสมอนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นอยู่ที่ 0.87 นะครับ ส่วนน้ำทีมเยือนอยู่ที่ 1.06 นะครับ rate ราคาเวอร์ rate แรกครับอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ไหลลงอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับนะ rate ที่2นะครับ นะ ถ้าดูจากนะครับ นะทั้งคู่นะครับนะก็ นัดแรกก็นะครับชนะมาทั้งคู่นะครับนะ แต่ถ้าดูจาก rate ราคาน้ำนะครับนะ น้ำอยู่ที่นะครับ 0.87 0.86 นะครับสำหรับน้ำเจ้าบ้านนะครับนะ ส่วนราคาโอเวอร์ก็นะครับ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าสมดุลมากๆนะครับ2ลูกครึ่งนะครับนะ คู่นี้ครับ นะเชียร์ไปครับนะเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะครับราคา เสมอนะครับ คู่แรกนะ มาดูคู่ที่2ต่อนะคู่ที่2นะครับ
ที่ผมสั่ง
นะเกตาเฟ่กับเซบีย่านะครับ
ใส่กล่องเลย
มาดูครับสถิตินะครับที่เจอกันนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ เกตาเฟ่นะครับไปเยือนนะครับแพ้นะครับ 3-0 นะครับนัดที่2เล่นในบ้านแพ้ 1-0 นัดที่3เล่นในบ้านแพ้ 3-0 นะครับ นัดที่4ไปเยือนแพ้ 2-0 นัดที่5นะครับเล่นในบ้านชนะ 3-0 นะครับส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นทางนะครับเซบีย่านะครับที่ชนะนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเกตาเฟ่นะครับนัดแรกครับไปเยือนนะครับแพ้ 1-0 นะครับนัดที่2ไปเยือนชนะ 2-0 นัดที่3ไปเยือนเสมอ 0-0 นัดที่4นะครับเล่นในบ้านเสมอ 0-0 นัดที่5ไปเยือน ชนะ 1-0 นะครับ มาดูครับเกมเย่านะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกเสมอ 1-1 นัด2นะครับชนะ 1-0 นัด3ชนะ 2-1 นัด4นะครับแพ้ 1-0 นัดที่5ก็เสมอครับ 0-0 นะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเซบีย่านะครับนัดแรกครับ เล่นในบ้านชนะไปครับ 3-0 นะครับนัดที่2นะครับ ไปเยือนเสมอ 0-0 นะครับนัดที่3นะครับเสมอ กับปารีสที่ 2-2 นะครับนัดที่4นะครับชนะลาดพัดมัดนะครับ 1-0 นะครับนัดที่5นะครับชนะโควิที่ไป 4-0 นะครับ ดูครับ เกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกเสมอ 0-0 นัด2นะครับแพ้ 4-0 นัด3เสมอ 2-2 นัดที่4นะครับ ชนะ 1-0 นะครับนัดที่5ก็ชนะไปครับ 2-1 นะครับ ดูตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนนะครับนะเซบีย่าอยู่อันดับ6ครับนะแข่งไปแล้ว1นัดนะครับชนะ1นะครับเก็บไปครับ3แต้มส่วนนะครับเกตาเฟ่ครับอยู่อันดับ18นะครับ แข่งไปแล้ว1นัดครับนะยังไม่ชนะครับแพ้ไปครับมี0คะแนนนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปครับ นะครับแฮนดิแคปนะครับ rate แรกครับเปิดมานะครับที่ราคานะครับ ปอนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.82 ครับส่วนทีมเยือนอยู่ที่ 1.08 นะครับ rate ที่2ราคาคงที่นะครับราคาปอนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นนะครับอยู่ที่ 0.90 นะครับส่วนทีมเยือนนะครับไหลลงครับอยู่ที่ 1.03 นะครับ rate ราคาเวอร์ครับ rate แรกนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ <coughs> นะครับ rate ที่2นะครับราคาไหลลงเหลือ2ลูกนะครับ นะครับมาดูครับ นะครับราคาปอนะครับ ราคาปอนะครับ rate ที่2ราคาโอเวอร์ครับ ไหลเหลือ2ลูกครับแบบนี้นะครับ <coughs> ไม่ถือว่าไม่สมดุลครับน้อยมากๆนะครับ ถ้าอยู่ท่านเลทแรกนะครับยังพอได้นะครับเลทแรกอยู่ที่2ลูกความ2ลูกครึ่งนะครับได้ แต่นะครับมันไหลลงอยู่2ลูกครับนะราคาพอไหลลูก2ลูกก็ไม่ไหวนะครับน้อยไปนะครับนะ บวกกับนะครับน้ำเจ้าบ้านนะครับ ยัง น้ำล้นอยู่นะครับนะ ยังน้ำล้นอยู่นะครับวันนี้ก็ขอเชียร์เจ้าบ้านนะครับนะต่อให้สถิติไม่ดีนะครับแต่ เลทราคาแบบนี้นะครับนะเหมามองครับนะ ขอเชียร์นะครับบอลรองครับสำหรับคู่นี้อ่ะสรุปนะครับ คู่แรกนะครับ เชียร์ไปที่เวสต์แฮมนะครับ ที่ราคาเสมอนะครับ คู่ที่2นะครับ เชียร์ไปที่เกตาเฟ่นะครับ นะที่ราคาปอนะครับ นะ ส่วนใครนะครับอยากได้สเต็ปนะครับนะบอลเต็งบอล VP บอลสดนะครับ อาเหมาก็บอกแล้วครับให้เอาในกลุ่มอาเหมาเท่านั้นนะครับนะ อาเหมาก็จะไม่โชว์อะไรทั้งนั้นนะครับนะใครอยากรู้นะครับ ไปเอาในกลุ่มเท่านั้นนะครับนะก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับนะ คลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนจากอาเหมากันด้วยนะครับวันนี้อาเหมาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ